วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคผมสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้เราได้ทำการอัปเดตเขาอัปเดตแล้วนะโอเค ตอนนี้เขาอัปเดตแล้วนะครับ ผมก็มีตัวละครมากมายเข้ามา ซึ่งบอกตรงว่ามันไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไรนะ เป็นอัปเดตที่น่าจะเพิ่มธีมของไททันมานะครับ นี่ครับผมเอเลนนะ วันนี้เราจะมารีวิว Eren Yeager ร่างหลายๆคนก็น่าจะรู้ตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในวิดีโอนี้นั้นมันจะโหดกันขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครนะครับผมยืม ID น้องคนนี้มารีวิวนะ น้องซัน RDX 2321นะครับผมตัวละครนี้นะผมมัน EVO โดยใช้เอเลนทั้งหมด 6 ตัวมั้งน่าจะประมาณ 6 ตัวนะแล้วก็เนี่ยครับผมใช้ค้อนสงคราม 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีตัวกีกี้อีกนะครับซึ่งไอ้พวกนี้ก็หาได้จากไททันปกตินะฮะพอเรา EVO นะครับผมตอนนี้คือปกติคือ damage อยู่ที่มันเป็นตัวเก่าเนาะประมาณ 240นะครับพอตัวมัน EVO ขึ้น 6 ดาวใน patch ปัจจุบันเนี่ยมัน damage อยู่ประมาณ 3,845 นะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่ 75 แล้วก็นานอยู่ตีนานอยู่แต่ว่าไม่นานเท่านี้นะแล้วก็ใช้เงินประมาณ 1,700 นะครับซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับผมจะไม่ EVO นะเพราะเนื่องจากว่าน้องเขา EVO มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีขนาดไหนสำหรับเอเลนนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์ไปเร็วนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วปัจจุบันที่พี่เล่นเนี่ยตัวอะไรเข้าตู้นะครับก็คือซีกนะครับผมซีกเข้าตู้นะครับเอเลนก็เป็นตัวสุ่มนะครับผมซึ่งถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้เอเลนน่ะมันใช้เงินอัพในการอัพเยอะแน่ๆเพราะว่าแต่ละครั้งมันใช้เงินแบบแพงมากๆนะผมว่ามันเป็นตัวที่ damage แบบ big damage มากครับผมก็เอาจริงๆมันมีอีเวนต์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวนี้ก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมนั่งอ่านมานะครับมันต้องใช้ตัวซีกด้วยนะไม่งั้นเราไม่สามารถไอ้นี้ได้นะครับใช้ไอ้ skill ของเอเลนได้นะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวซีกไปในตัวเลยแล้วกันเรามาดูกันว่าเราจะสุ่มซีกได้ตอนเท่าไหร่นะครับนี่ผมขออนุญาตน้องเขาแล้วนะว่าผมจะสุ่มซีกนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้เมื่อไหร่ โอเคไม่ได้ครับขออภัยด้วยนะต้องสุ่มก่อนไอ้ตัวซีกเนี่ย สุ่ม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 ปุ่มปุ่มปุ่มยังไม่ได้ 2,000 เพชรครับ quest damage เพิ่มด้วยนะฮะแล้วก็มีโค้ดนะครับมีโค้ดใหม่ด้วยเดี๋ยวจะให้โหน้องการันตีว่ะโทษทีมือพี่ไม่ดีเท่าไหร่ น่าจะการันตีเอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าซีกมันจะไอ้นี่โอ้การันตีจริงด้วย my gosh การันตีครับทุกคนไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเลยน้องบอกพี่ครับ ID ผมนี่ครับได้มาแล้ว5ดาวเดี๋ยวเราต้องใช้ซีกด้วยนะครับเพราะซีกเป็นหนึ่งตัวที่น่าจะสำคัญอยู่แล้วก็ quest เขาเรียกอะไรนะ โค้ดนะครับผมก็จะได้นี่ฮะอย่าลืมนะครับมันได้เพชรด้วยนะเพชรประมาณ 1,000 แล้วก็โกยประมาณ750นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาซีกไปด้วยซีกนะครับขอดูซีกก่อนในคลิปนี้รีวิวไป2ตัวเลยแล้วกันนะก็คือ Eren Yeager กับตัว Zeke Yeager นะครับไอตัวเนี้ยมันต้องใช้ร่วมกับเอเลนนะเราต้องมาดูกันว่ามันต้องใช้ยังไงนะครับอันนี้มันเป็นตัวยืนพื้นหรือแอร์กาวนี่ว่า ใช้เงินเท่าไหร่500แต่ตีนานไปหน่อยโอเคแต่ว่าเราใส่ไปก็ได้แล้วเราก็จะเอาเงินออกนิดนึงนะครับสำหรับตัวเอเลนนะมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นออร่าหรืออะไรนะเวลาขึ้นบนไหล่นะครับปกติคือ6ดาวบางตัวมันจะมีออร่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับผมมาฮะเราพร้อมแล้วครับผมต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะฮะที่ให้ยืมไม่ดีมาครับเดี๋ยวเรามารีวิวที่ Eren Yeager ก่อนไหมยังดีกว่ามาที่ซีก่อนดีกว่าซีครับผมเป็นตัวยืนพื้นนะเป็นยืนกาวนะครับตีค่อนข้างนานนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ พอวางไว้นะครับซีกเนี่ยเป็น5ดาวที่มีธาตุด้วยนะครับ ก็ของเขานี่คือการตะโกนนะตะโกนซีก ตะโกนนี่ โอเคนี่คือซิกตะโกนนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรก็คือเหมือนตะโกนแล้วเป็นไททันจริงๆถ้ามึงตะโกนแล้วมันมีไททัน spawn ออกมาสัก damage เลือดสัก300 400หรือครึ่งหนึ่งของเลือดพวกนี้ก็คงจะดีนะแต่มันก็โกงเกินไปนะครับ8วิโจมตี1ทีนะระยะอยู่ที่ 54.5 นะครับ damage 1,800นะครับเรามา up กันดีกว่าครับ up 1,000 damage เพิ่ม 1,800แล้วก็ up อีก 1,000 damage เพิ่ม 1,900นะครับ up อีกครั้งหนึ่งก็คือ damage เพิ่ม 1,250 นะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเงินนะครับ damage เพิ่ม 2,000 นะครับ up ทั้งหมดประมาณ 8 ขั้นนะครับโอเค 1,250 damage เพิ่ม 2,000 1,250 damage เพิ่ม 2,500 นะครับระยะไม่เพิ่มนะครับเพิ่มแค่ damage นะครับโอเคอันนี้คือนะครับซีกนะครับที่มาครึ่งทางแล้วเหลือครึ่งทางนะครับพอเรา กดตรงนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นไททันสัตว์ป่าแล้วไททันปลาหินนะครับก็ระยะเพิ่ม50นะผม damage เพิ่ม 3,000 เรามาดูกันใช้เงิน 1,400 ดูดิ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวคืออะไร อ๋อใช่นี่ไง ปลาหินไป โอ้โหแอนิเมชันโคตรเท่ โอเคครับประมาณ8วิตีทีหนึ่งนะครับทุกคน ก็ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันไกลมากครับแต่มึงน่าจะตีแอร์ด้วยนะ damage แค่นี้น่าจะตีแอร์ด้วยแต่ไม่ตีนะครับ โอเคอันนี้คือ Zeke Yeager นะครับแล้วก็ up เลยนะครับผมใช้เงิน 1,450 นะ damage เพิ่ม 3,000 1,500 damage เพิ่ม 3,500 แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับก็ Scream นะครับผมก็คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ 3,000 นะครับผมใช้เงินนะครับ damage เพิ่ม 4,500 นะครับ โอเคตอนนี้ ซิกผมนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตันแล้วนะ ใช้เงินประมาณ 12,000นะครับผม 12,000นะครับ damage อยู่ที่ 24,000 นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 100 ซึ่งไกลมากนะครับ ผมไม่ตีแอร์นะครับ 8 วิโจมตี 1 ที แอนิเมชัน smooth ผมให้ 9 เลยนะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็หน้าไททันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราจะมา scream กันนะผม คือการวากคือนะครับผมมาดูกันว่าการวากนี่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ 3 2 1 บูม นี่ตะโกนครับ โหตะโกนเกิดอะไรขึ้น อะไร มีแสงออกมา มันเหมือนจะ summon เนี่ย summon ไททันจริงๆด้วย นะครับ summon ไททันออกมาครับ เลือดเท่าไหร่อ่ะ เลือดประมาณ อันนี้คือผมคิดว่าเวลยิ่งเวลเยอะเลือดน่าจะยิ่งเยอะด้วยนะครับ ก็ spawn ไททันวิ่งมา1ตัวนะครับ แล้วก็ไททันที่เดินอีก2ตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันเยอะกว่านี้มันน่าจะ spawn เยอะกว่านี้ แต่ผมคิดว่ามันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skill นะฮะ ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีในการกรีดร้องทีหนึ่งนะครับผมไม่ทราบนะครับว่าการกรีดร้องเขาเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมา เราขายก่อนนะครับ เราขายก่อน เรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าถ้าผมเอาซีกเนี่ยมาอัพเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วผมกดเนี่ย ได้ไหมได้ด้วยนะครับ นี่ฮะตะโกนกรีดร้อง นี่ครับ ก็ เหมือนกันนะ3ตัวเหมือนกัน ซึ่งเอฟเฟกต์ดีครับเอฟเฟกต์สวยอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาซีกวางใกล้ๆนะครับต่อมาครับ Eren Yeager วางเลยครับ Eren Yeager โจมตีแบบอะไรอ่ะทำไมเลื่อนไปแบบนั้นนะ อ๋อแปลงไปทั้งไททันนี่ founding ไททันต่อยพื้นแล้วก็ออกนะครับผมนี่ ครับต่อย แล้วก็ออกปะ นี่ออกจริงๆคือมันออกนะครับประมาณนี้มาครับอัพ 4,000 damage เพิ่ม 7,690 แล้วก็อัพ 4,000 damage เพิ่ม 7,700 อัพ 4,000 นะครับ damage เพิ่ม 7,750 ระยะเพิ่ม 10 เปลี่ยนท่าชื่อ Sprite Attack 4,000 นะครับผมเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะเป็นจริงๆมันเป็น Circle นะเอ้ยมันเป็นใช่มันเป็น Circle AoE นะครับทุกคน ตีดิเล่น ไปในท่านครับแล้วก็ ต่อยนี่ขอสงครามไงทุกคน ขอสงครามขอสงคราม มึงแปลงแล้วต่อยคือพลังมึงโคตรเยอะเลยนะฮะนี่ฮะไททันก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนหน่อยนะฮะมันอาจจะเซ็นเซอร์หน่อยเพราะว่ามันต้องเซ็นเซอร์นะครับก็เลยใส่กางเกงมานะครับเดี๋ยวโดนแบนนะเกมโดนแบนมันจะโป๊เปลือยเกินนะฮะนะครับก็รู้ว่าไททันเป็นยังไงนะทุกคน ก็ให้คิดซะว่ามันไม่ได้ใส่กางเกงแล้วกันนะแต่ต้องใส่นะครับไม่งั้นไม่เท่นะครับมาอัพเลยครับผม 4,250 นะครับ damage เพิ่ม 7,780 แล้วก็ 4,500 นะครับผมก็ในการอัพนะระยะเพิ่ม 5 damage เพิ่ม 7,800 นะครับ Giant Sprite นะครับชื่อท่าตอนนี้เอเลนอยู่ที่ขั้นที่ 5 นะครับผมมาละเปลี่ยนท่าละโอ้โหดู circle ดิทุกคน ดู circle AOE ดิ อะไร โอ้ โอเคโอเคอันนี้คือค้อนสงครามเหมือนกันนะ โอ้แต่ circle ใหญ่จัดนะผมไม่ได้ใส่ off นะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ off damage นะระยะก็ไม่ได้ใส่ก็คือระยะคืออย่างนี้เลย90เลยนะฮะ ถ้าใส่ก็จะกว้างกว่านี้เป็นธาตุเดียวกันเลยนะธาตุเดียวกับซีกเลยผมเอามายืนใกล้ๆเลยนะครับสามารถขายได้นะสำหรับตัวเอเลนนะ มาอัพเลยครับผมใช้เงิน 5,000 damage เพิ่ม 7,850 อัพ 5,000 นะครับ damage เพิ่ม 8,000 นะครับชื่อโอ้อันนี้ท่าละเริ่มเป็นท่าเท่ละขอดูสิก็ยังคงเป็น 7.75 วิตีทีหนึ่งเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวมาแล้วท่ามาแล้ว ท่ามาแล้วทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมขอลองอัพไปก่อนเพื่อต่อมาครับผมอัพ 5,000 damage เพิ่ม 7,900 แล้วก็อัพ 500,000 ครับ damage เพิ่ม 100,000 นะครับ 20,000 นะฮะโอ้โหเหลือ2ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 700,000 ครับผม damage เพิ่ม 200,000 นะฮะแล้วก็ 900,000 ครับผม damage เพิ่ม 300,000 ครับ ก็ อันนี้นะฮะเรามาดูกันว่าถ้าสมมติว่าผมเอาซีกออกแล้วผมกดจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นไหม มันบอกว่านี่ครับต้องการซีกจริงๆด้วยนะครับโอเคเราจะขาย Eren Yeager ทิ้งนะครับระวางใหม่มันต้องใช้ซีกนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถใช้ไอเขาเรียกอะไรนะไอท่าของพุทธกรรมนาถอะไรสักอย่างเนี่ยได้นะครับโอเคเรามีซีกแล้วเราใช้เลยนะ3 2 1เฮ้ย ไม่นี่จับหัวแล้วฟิงนี่โอ้โหโคตรเท่ นี่โอ้โหเอเลนก้างปลา มาแล้วครับแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อ มาแล้ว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 ดูครับ ดูครับดูครับดูครับ ดูครับผมคิดว่ามันน่าจะทำ damage แม่งทั้ง map เลยนะก็คือแม่งเหยียบหมดเลยฮะ นี่ฮะโอ้โห โอ้โหดูดิทุกคน โอ้ดูดิ ผมไม่รู้จะ cap ไปทำปกไงเลยทุกคนแต่แบบ ดูดิ สุดๆโอ้ cap ไป cap ไป น่าจะเหยียบหมดเลยนะเอเลนกูอยากขายมากๆเลยกูอยากรู้มันจะเหยียบยังไงเอาขายมึงเลยแล้วกัน ขายก็ได้นะขายก็ยังคงเป็นได้นี่อยู่ขอเดินดูนะเดินดูดิมันจะเหยียบจริงปะ เหยียบไหม เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบหมดเลย เหยียบทั้ง map อันนี้ผมไม่รู้ว่า damage ที่เป็นล้านล้านเนี่ยเอเลนสามารถเหยียบได้หรือเปล่าถ้าเหยียบได้นี่คือ meta จัดเลยครับ แล้วเรามาดูกันว่าถ้าคือซิงหายไปเลยเหรอออกซิงอยู่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ถ้าผม buff ด้วยล่ะเมื่อกี้ damage เท่าไหร่ผมลืมดูเนี่ยอ๋อประมาณ600,000นะครับผมโอเค600,000เราขอ buff เลยด้วยกันอยากรู้ว่า buff มันจะเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเนี่ยมีคือเลเวล1นะมันจะประมาณนี้ถ้าเป็นเลเวล1ถ้าเวลเยอะกว่านี้ damage จะเพิ่มแบบเป็น1.2 ล้านนะครับผมโอเคเรามา buff นะฮะ เอเลน มา จับหัวอีกรอบหนึ่ง มาเอเลนจับหัวเรียบร้อยมาแล้วครับเอเลนกังปลาหัวชั้น2ตัวที่2มาแล้วตัวแรกไปแล้วตัว2ตัวนี้มาแล้วโอเคผมขอขายทิ้งก่อนแต่ตีเร็วอยู่นะแต่ไม่ตีแอร์นะครับแต่ตีเร็วอยู่ ผมอยากรู้ว่ามันจะเหยียบแอร์ด้วยหรือเปล่าผมขออนุญาตนะ ขายทั้ง2ตัวไปก่อนนะ เมื่อกี้ damage ประมาณ 1.8 ล้านปะ ประมาณ 1.8 ล้านได้นะ เดี๋ยวลอง buff ใหม่อีกรอบนึง ขอตัวแอร์ออกมาเถอะ ผมคิดว่ามันชนตัวแอร์ด้วยมันชนตัวแอร์ด้วยผมว่า มันน่าจะชนตัวแอร์ด้วย ขอดูในอีกทีนึงแต่เหยียบหมดนะครับดูดิ ไททันแบบเหยียบหมด เหยียบหมด เหยียบหมดเหยียบหมดเหยียบเหยียบ นี่ครับนี่คือ Eren Yeager กับ Zeke Yeager นะครับพี่น้องสองพี่น้องนะครับเยเกอร์ที่เราได้รีวิวก็ประมาณนี้นะฮะ บอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง OP พอสมควรนะครับ นะฮะเป็นตัวค่อนข้าง OP พอสมควร นี่ฮะเหยียบทั้ง map ครับ ยันบ้านนะครับแล้วหายไปเลยนะฮะสามารถขายแล้ววางใหม่ได้นะครับก็ตัวหนึ่งประมาณ2ล้านกว่านะ ผมมีอยู่5,100,000นะครับผมขออัพเลยแล้วกัน ประมาณนั้นทุกคนประมาณ2ล้านนะ2ล้านกว่าๆนะครับถ้าไม่มีซีกนะครับผมกดไอ้นี้ไม่ได้นะมันบอกว่าต้องการซีกในการวางข้างนะครับ โอเคถ้าเป็นอย่างนี้พอเรากดไปแล้วปุ๊บมัน cooldown ไปเลยครับผมนานมากนะครับต่อวันนี้แนะนำให้ขายทิ้งแต่ว่าถ้าขายก็ใช้เงินค่อนข้างแพงนะครับ เอ็นเป็นตัวที่แบบว่า มันก็ดีนะ ผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็น meta ตรงไหนนะผมว่าเอาสนุกก็พอละ เพราะมันก็โกงตรงที่มันเหยียบแหละผมว่ามันโกงที่มันเหยียบ นะครับ ผมขายผมว่าเอเลนมันน่าจะเล่นปกติได้ขอดูก่อนได้ไหมไม่ได้เลยนะเป็นตัวต้นเกมไม่ได้เลย พอใช้เงินประมาณ 5,000 6,000 ก็ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวที่ดีครับเป็นตัวที่ดีอันนี้ skill ใช้อยู่นะครับไม่สามารถกด skill ได้พอกดไปแล้วก็คือกดไปเลยนะ <laughs> เรียบร้อยครับเดี๋ยวขอ buff ให้ดูอีกทีนะครับสำหรับ Eren Yeager นะครับ Eren Yeager damage อยู่ที่2ล้านนะครับผม2ล้านนะครับแล้วก็ Zeke Yeager อยู่ประมาณ 5,000 เอ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้ up นี่หว่า ถ้าซีกเนี่ยเวลประมาณ175 damage อยู่ประมาณ 50,000 กว่านะครับ 50,000 กว่า โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต buff นะครับ buff ให้เห็นซีกหน่อย ซีกซีกซีกแต่มันแปลงเป็นไททันลิงนี่ก็ถือว่าไอ้นี่อยู่นะ โอเคผม buff นะฮะประมาณ 70,000 ประมาณนั้นนะทุกคนประมาณ 70,000 กว่านะครับถ้า buff ด้วยนะครับและเอเลนเนี่ยมันสามารถวางได้ทั้งหมด8ตัวนะ เอเลนมันวางได้ทั้งหมด8ตัว ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ โอ้แต่ lag มากครับถ้าเอเลนยืนกันเยอะๆเพราะว่ามันแปลงเป็นไททันเยอะมากครับมันจะค่อนข้าง lag นะ ฉะนั้นก็ ลองคิดดูแต่ว่าส่วนมากก็ไม่มีใครเปิดเอฟเฟกต์หรอกนะซีก็เช่นกันนะซีก็วางได้ทั้งหมด8ตัวเหมือนกัน นี่วางไปเลย8ตัววางให้บ้ากันไปเลย ประมาณนี้สำหรับ2ตัวละครนี้ครับผมทั้ง Eren Yeager กับ Zeke Yeager นะครับผมในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ